สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานชุดขนมไทยกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาพับตัวขนมหยกมณีนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีจุดสีขาวๆเหมือนสาคูนะคะ และโรยหน้าด้วยมะพร้าว เดี๋ยวเรามาดูค่ะริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาระฆังค่ะ เป็นเบอร์2นะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นออกมา2เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะตัดปลายของริบบิ้นให้แหลมค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น ตรงนี้เป็นลายนะคะ เดี๋ยวเราหันด้านที่ไม่มีลาย แล้วก็เอาปลายด้านนี้ค่ะ ทบไปอีกปลายด้านหนึ่ง ตรงนี้เราก็จะพับให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นก็จะเปิดริบบิ้นมาแบบนี้ ให้ดูรอยที่เราพับตรงนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นด้านบนค่ะ มาให้ขนานจาก ตรงกลางนะคะ เราจะหันไปด้านขวามือแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะพับลงมาค่ะ ตามรอยเลย ก็จะได้แบบนี้ นะคะ จากนั้นจะพับริบบิ้นทางด้านขวามือนะคะ ที่ยาวนี้ พับย้อนไปข้างหลังค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพับทางซ้ายมือมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ แล้วจะใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับช่อง เขาจะมีช่องอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เสียบด้านบนนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้นะคะริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำอีกเส้นค่ะ ให้ได้เป็นแบบนี้เลย พอเราได้2เส้นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาสานกันค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีลายนะคะ เราจะหันด้านที่ไม่มีลายขึ้นข้างบน และเอาเส้นที่2ค่ะมาวาง ไว้บนเส้นที่1ในลักษณะเหมือนสานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเอาที่ แม็กเย็บกระดาษนะคะ เอามา เย็บตรงกลางนี้เลย เพื่อไม่ให้ริบบิ้นนะคะเขาหลุดจากกัน เวลาที่เราสานนะคะ เราจะเริ่มจากซ้ายมือก่อนใช้เส้นที่1นะคะ ขัดไปข้างหน้าเส้นที่2แบบนี้ค่ะ ต่อไปขวามือนะคะ จะนำไป ขัดข้างหลังเส้นที่2คือเส้นที่1ขัดเส้นที่2และข้างบนก็เอามา ขัดกันเองค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปทำซ้ายมือค่ะ ขัดไปข้างหน้าเส้นที่2 ขวามือนะคะ ขัดไปข้างหลัง เส้นที่2 และก็ขึ้นไปขัดกันเองค่ะ เราจะได้ มุม2มุมนะคะ เห็นไหมคะ ของกล่องนะคะ หรือของขนม ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขัดข้างหน้า ขัดข้างหลัง แล้วก็ไปขัดกันเองข้างบน ก็จะได้มุมที่3นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นมุมที่4 แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ตอนนี้เราสามารถนำเอาเหรียญนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่3แล้ว นี่นะคะ ใส่เหรียญได้เลยค่ะ เหรียญบาท ต่อไปเราจะทำครั้งที่4 หรือมุมที่4ค่ะ เหมือนเดิม ขัดข้างหน้าขัดข้างหลัง แล้วก็ขึ้นไปขัดกันเองนะคะ ทีนี้จะเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมแล้ว ตรงนี้เขาจะแพลมออกมาเราก็ ดันเขาเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เราจะพับ รอบที่5นะคะ อันนี้ได้4รอบแล้วจริงๆก็สามารถ เก็บได้เลยแต่เราขอพับอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็หนีบ ดึงให้ดีค่ะ เราจะทำการเก็บ นะคะ เวลาเราเก็บเราจะเก็บด้านขวามือก่อน เส้นนี้นะคะ จะเก็บเส้นนี้เราจะทาบลงมา เห็นไหมคะ จะเห็นแนวของเขาเลย แล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ เส้นที่2เราก็ทาบลงมาค่ะ ก็จะเห็นแนวเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงมุมบน พอดึงมา ก็จะได้ด้านขวามือเรียบร้อย ทีนี้ด้านซ้ายมือนะคะ ก็ไม่ยากแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เวลาทำ ทาบลงไปก่อนนะคะ หาแนวของเขา แล้วก็เสียบ ตรงนี้ก็ จะ เสียบตรงมุมนะคะ ทีนี้เหลือข้างบนค่ะ นี่นะคะ เราก็ทาบหาแนว แล้วเราก็ เหลือริบบิ้นอยู่พอประมาณ ดึงให้กระชับก่อนและ ก็เสียบไปนะคะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นเส้นเล็กๆ ตอนนี้ปลายก็เหลือนิดเดียวแล้วนะคะ เราดึงให้กระชับแล้วก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัด ปลายที่เหลือเนี่ยออกให้หมด ตัวลูกเต๋านะคะพับไม่ยากเลย แล้วก็สามารถดัดแปลงเป็นสิ่งต่างๆได้นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะ มาตกแต่งกัน ตกแต่งก็ไม่ยากค่ะ อย่างแรกเราก็จะทำตัวมะพร้าวขูดฝอยนะคะ ก็จะใช้ตัวริบบิ้นสีขาวเบอร์2ค่ะ นี่นะคะ ตัดออกมาสัก นิดเดียวพอค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็ จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆ ตามที่เราชอบเลยค่ะ พอได้พอประมาณแล้วนะคะ เราก็จะนำเอากาวนะคะ มาทา ตรงตัวขนมของเรา เวลาทาขอให้เอาไม้นะคะ ช่วยทาให้ครอบคลุมเลยค่ะ ก็หันด้านที่สวยงามแล้วก็ทาเลย ทีนี้ก็เอาไม้นะคะ ไปหยิบตัวของมะพร้าวมาโรยหน้า โรยเยอะๆยิ่งสวยค่ะ แล้วก็จะดูเหมือนจริงมาก นี่นะคะ เราก็ได้ตัวขนมหยกมณี ซึ่งทำไม่ยากเลย แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมหยกมณีของเรา